รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการดีเบตออกออกอากาศทุกวันครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยมินเฮ้ยเฮ้ยอย่าขำอย่าขำอย่าขำ
เย้
ตื่นเต้นอย่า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 ตื่นเต้นใจเย็นใจเย็น
ที่เข้าสู่รายการดีเบตวันนี้จะมีสองพันนะครับคือ
พักอะไรครับ
พรรคอะไรล่ะ
พรรคกันไกลกับ
พักอะไร
พรรคกัน พรรคกันไกลกับพรรค
พักพักประสานแขก
พรรคประสาทแขกพรรคประสาทแขก
ภาษาแขกภาษาแขกภาษาแขก
เริ่มจากพรรคกันไกลก่อนนะครับ เริ่มจากพรรคกันไกล
มันไกลอยู่ไหนอ่ะ มันไกลเจอกูแน่ มา
เดี๋ยววันนี้จะมาดีเบตขอพรรคนะนะพรรคกันไกล เทพรรคกันไกลกล่าวอะไรสักอย่างได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะ อเมริกากำลังดื้อขึ้นอยู่
อะไร เอาเชิญเชิญเชิญ
เฮ้ย
เชิญ เชิญดิ พักกันไกลเชิญ
พรรคกันไกลเชิญ
นโยบายของเราก็คือหนึ่ง เราจะแก้หนี้แก้เศรษฐกิจแก้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคือแก้ผ้าผ้าผ้า สอง เราจะแก้ไขระบบสื่อจะได้มีสื่อไว้ในการรายงานสถานการณ์ต่างๆยกเว้นสถานการณ์เดียวคือสถานการณ์ผัวเมียผัวเมียผัวเมีย อย่างที่สามอย่างที่สามเราจะแก้การศึกษาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาประวัติศาสตร์และอย่างอื่นอีกมากมายยกเว้นยกเว้นวิชาเดียวที่ผมไม่แก้นั่นก็คือวิชาลูกเสือ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
สี่เลยครับ
พรรคกันไกล
สี่เลยครับเราจะแก้ไขเศรษฐกิจทุกอย่างและปากท้องของประชาชน เราจะเพิ่มเมนูอาหารและก็ลดการลดค่าใช้จ่ายไม่ลดอยู่อย่างเดียวครับนั่นก็คือค่าแรง และอีกอย่างหนึ่งครับภาษี อย่างที่ห้าเลยครับเราอย่างที่ห้าเลยครับเราเป็นพรรคเดียวครับที่ไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองและไม่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเอาแม่งไว้อย่างนี้นี่แหละแต่เราจะแก้ในการใช้กฎหมายซะมากกว่านะครับ กฎหมายดีๆรู้ไว้ทันใจไม่แก้ไม่ยกเลิกแต่แต่เราแต่แต่เราแต่เราจะแต่เราจะไม่เอากฎหมายนี้มาใช้ในทางการเมืองโดยเด็ดขาดครับ เลือกเลือกกรรไกรเบอร์ห้าร้อย
อืม พักกันไกลนี่คือดีมากเลยนะเดีย
ไกลพรรคการเจอผมแน่นโยบายเยอะกว่า พรรคคุณอีก
คนเด็กจะทำบุหรี่และโอ้ยโอ้ กูจะชอบเดเลย
มึงเจอผมแน่มึงเจอผมแน่พรรคก้าวไกลไม่ใช่
ไกลกาเอ้ยไม่ใช่กรรไกร
ไกลเจอผม อ๋อพรรคก้าวไกลเจอผมแน่นโยบายทุกสิ่งทุกอย่างเยอะอีกแน่แน่
ครับ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเออเดี๋ยวก่อนครับพิธีกรครับพิธีกรแพนมาทางแพนมาทางพรรคอีกพรรคหนึ่งบ้างสิโอ้โห
ต่อไปเป็นพรรคอะไรครับ
อ๋ออ๋อโอเคครับโอเคครับขออภัยครับพี่
อืม อีกพรรคหนึ่งคือพรรคอะไรครับเร็ว
หมายถึงพรรคนู้นพรรคนู้นนะถูกแล้ว
เนี่ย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 
เอาเหรอครับโอเค
พิธีกรเป็นอะไรครับเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
เนี่ย
อย่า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 กรณีมากครับอย่า
คุณก็ไปนั่งที่เดิมสิไอ้พิธีกร
นั่งเร็ว พิธีกรนั่งออกมา
เอาละครับเอาละครับเอ่อส่วนส่วนสำหรับนโยบายพรรคนี้นะครับผมขอให้โฆษกได้พูดเลยครับ
ครับเอ้าคุณคุณคุณประกาศพรรคผมก่อนประกาศพรรคผมก่อน
พรรคประสาทแขกเบอร์ห้าล้าน
ครับสวัสดีครับผม นายณพล อารามาตกิจครับผม
นายนวจวยสุปคีครับ
เอ่อผมอันนี้เออนะฮะคนที่ได้คนที่อยู่ในคนที่อยู่นี้ครับก็เป็น นวจวยนะฮะก็คือคุณนวจวยอันนี้คือคุณอะไรกันแน่ฮะคุณอะไรกันแน่
ผมชื่อสุธิสุรางมีดี
ผมผมสวัสดีครับผมคุณนวจวยสุขปาคี สาบครับผมก็เป็นเศรษฐกิจนโยบายของเราครับมีทั้งหมด สิบห้านโยบายครับห้าข้อหนึ่ง เราจะช่วยให้เอ่อสังคมในแผ่นในประเทศเนี้ยมีความมากขึ้นเดิม
เออ
สองนะครับ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับข้อแรกข้อแรกคือให้ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีใช่ไหมครับ
อะไรเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรเหรออะไรใจเย็นนี่ก็เบียร์นี่ก็เบียร์สุราอยู่นั่นแหละทำให้สังคมไทยนั้นมีความสุขมากขึ้นสองครับรณรงค์ให้ประหยัดไฟฟ้าในแนวแรกนี้ให้ประหยัดไฟฟ้า มากขึ้นนะครับสามครับ ช่วยรณรงค์การนำเสนอข่าวให้ และเหมาะสมที่สุดและเหมาะสมที่สุดนะครับ
อืมดีมากดีมากอืมเลิกไปเลิกไปโว้ว
อืม
สี่นะครับ
อันนี้
สี่สี่ครับรณรงค์การนำเสนอข่าว เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ
เอออันนี้ดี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 
และรณรงค์การเสนอ ครับห้ารณรงค์การเปิดและปิดสถานีในช่วงเวลา เที่ยงคืนครับ ในช่วงเวลาเที่ยงคืนให้เปิดสถานีเวลาตีห้า
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เห็นด้วยเออ เออขออนุญาตนะครับในฐานะในฐานะที่ผมในฐานะที่ผมเป็นคนในพรรคโดนในพรรคเดียวกัน ผมขอค้านเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือการปิดเปิดสถานีในช่วงเที่ยงคืน ผมอยากผมอยากจะให้ไปปิดในช่วงตีสองถึงตีห้ามากกว่าครับขอบคุณมากครับ
เป็นเป็นการประหยัดไฟฟ้าครับหกครับ
ประหยัดที่อะไรตั้งห้าชั่วโมงบ้าเปล่า
ช่วยให้ ก็ ครับและหกครับก็ช่วยให้กล้องช่วยรณรงค์ ใช้ว่าใช้กล้องและให้ไม่เปลี่ยนกับให้ให้เปลี่ยนกลับมาใช้มือถือครับ เจ็ด
อ่ะ
ลด ลดลดการเปิดไฟ ไฟนะฮะพวกไฟพวกนี้ฮะ
อ้าวเฮ้ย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 เธอเฮ้ยเฮ้ยทำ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 ไมทำไมไม่ให้เปิดแฟลชอ่ะเฮ้ยทำไมไม่ทำไมเปิดแฟลชไม่ได้ฮะฮะฮะ
แปด เป็นการประหยัดไฟฟ้าครับแล้วกระโปรงนี่มันทำอะไรไป พักอะไรเนี่ยฮะพักอะไรไป
ไม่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 อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไปก็ได้ไปก็ได้
แปดครับ แปดครับลดแปดครับรณรงค์ให้ปิดไฟช่วงเวลานอน
เอออันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยเอ้ยเฮ้ย
ทั้งทั้งบ้าน
นี่ เฮ้ยในฐานะที่เราอยู่กันคนละพรรคกันนโยบายนี้เหมาะสมเราจับมือกันเป็นรัฐบาลร่วมกันดีไหม
นะ อืมไม่แน่ใจอ่ะไปไกลๆครับเชิญ
โอ้อะไรเนี่ย
เก้า เก้าครับเก้าช่วยให้สังเก้าครับช่วยเก้าครับรณรงค์ให้อย่าใช้รณรงค์อย่าใช้ขยะมาก
อ้าว
สิบ
ทำทำอ้าวทำทำไมใช้ขยะไม่ได้ครับ
สิบ การใช้ขยะมันเป็นการใช้ขยะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเพราะนี่มันเริ่มมีขยะมาก
เฮ้ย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 สุดยอดสุดยอดสุดยอดดันดันดันนโยบายนี้ต้องได้เป็นต้องได้เป็นแคนดิเดตนายกอ่ะไม่ใช่โอเคต่อต่อต่อ
สิบ
ไม่ขัดแล้ว
สิบครับ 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 จะช่วยรณรงค์ให้รายการต่างๆนั้น นำให้มีการนำเสนอของรายการต่าง ว่าจะเป็นว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเอ่อเกมโชว์ควิซโชว์และเวทีโชว์นะฮะ ให้มีสีสันสนุกดีขึ้นกว่าสมัยก่อนในละแวกนี้ครับ
อุ้ยอันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอดยกยกเว้นรายการเดียวนะนั่นก็คือเกมล้านหน้า
ครับรายการนี้ไม่ดีเลยถอนถอนออกจากผังได้เลยครับ มาถึงข้อที่สิบเอ็ดแล้วเนาะสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับช่วยรณรงค์ให้ราย
ครับ
ช่วยรณรงค์ให้ส่งเสริมให้ผู้ในละแวกนี้ดื่มนมให้มากขึ้นครับดื่มนมให้มากขึ้น
ใครปิดวะ
สิบสองครับ
ทำไมดื่มนมไม่ได้ครับ
ช่วยให้ ครับดื่มนมเพราะให้ทำให้แข็งแรงครับสองครับช่วยให้ สิบสองครับรณรงค์รณรงค์ให้ผู้ประกาศนะครับ เอ่อทำตัวเหมาะสม
เอ้ยเดี๋ยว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 นะครับเดี๋ยวนะครับทุกทุกวันทุกวันนี้ผู้ประกาศข่าวก็ทำตัวเหมาะสมอยู่นะครับ
ในละแวกนี้ในละแวกนี้เรามีสถานแต่มันมันมันไม่เหมาะสมเลย ทำก็เลยขอรณรงค์ให้ให้เหมาะสมมากขึ้น สิบสาม ใช่ไหมสิบสามเนาะสิบสาม
สามคือ
สิบสามครับ รณรงค์ให้อย่าใช้รณรงค์ให้เอ่อ ช่วยรณรงค์สิบสามครับก็คือให้เด็กๆนั้น เอ่อเรียนหนังสือ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงพฤหัสครับ
อ้าว แล้วแล้ววันศุกร์ทำไมไม่เรียนนะครับ
วันศุกร์วันศุกร์ไปเรียนวันศุกร์ให้คุณครูมาที่บ้านครับ เป็นรณรงค์ที่ดีครับเป็นการเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับเชื่อผม สิบสี่ครับ ช่วยสิบสี่ครับรณรงค์ให้คนทำงานนั้นทำงานช่วง คนรณรงค์ให้ทำงานนั้นช่วงให้ทำงานช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์สิบ ประมาณสักบ่ายโมงถึงบ่ายสองครับ
อ้าวทำไมทำไมมีแค่สองชั่วโมงอ่ะ
สองชั่วโมงเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าจะไม่ให้เพราะว่าเผื่อไม่ให้คนทำงาน สิบห้า สิบห้าครับช่วยให้คนไทยสิบห้าครับช่วยคนไทยในช่วยคน คนในละแวกในเมืองนี้สามัคคีกันมากขึ้นครับครับ
บีดี บีดี มีดีจบแล้ว
เลือกหมายเลขไหนดีฮะเลือกหมายเลขไหนดี ให้เราเลือกหมายเลขไหน
เลือกปราสาทแขกหมายเลขห้าล้าน
หมายเลขห้าล้านครับอย่าลืมไปเลือกกันเยอะๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับจบครับ
เออไม่เอาครับไม่เอาครับ ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแยกมันเอง
เลือกกรรไกรค่ะเลือกกรรไกรเลือกปราสาทแขกครับเลือกกรรไกรค่ะเลือกปราสาท
เลือกประสาทแขกครับเลือก
เลือก
แขก
ประสาทแขก
กรรไกรค่ะกรรไกร
เลือกประสาทแขกเลือกประสาทแขก ประสาทแขก
ทุกคนสามารถเข้าเลือกการเลือกตั้งได้ในวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละในจันทบุรีและโอไฮโอและพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศครับ
ประสาทแขก ประสาทแขกครับประสาทแขกผมต้องเลือกประสาทแขกคุณประสาทแขกเฮ้ยประสาทแขกไปแล้ว
แขก ไกลเอ้ยกรรไกรกรรไกรปราสาทแขกกรรไกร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 
ประสาทแขกครับประสาทแขกครับไม่เลือกเลยครับประสาทแขกครับ
เอ่อ รอบก่อนนะครับจะต้องตรวจสอบ
เออพิธีกรครับพิธีกรครับพิธีกรจบรายการเถอะครับ
เดี๋ยวไปได้ไปเลยเดี๋ยวขอแจ้งไปเลย
แชร์ครับ
ทุกคนสามารถเข้าไปเลือกตั้งได้ในวันที่
แชร์
เจ็ดพฤษภาคมที่โอไฮโอ
ประสาทแชร์ครับ
และจันทบุรี
กันไกลกันไกล
แชร์ครับ
ในในวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในวันนี้ดีกว่าในวันนี้ดี
ประสาทแชร์ครับ
พิธีกรมึงจบรายการสักทีเถอะ
กว่า ใน
ประสาทแดก
ขอจบ
เดี๋ยวก่อน
เออประสาทแชร์
ขอ
ใน
ขอ
เท่านั้น
วัน
จบรายการเพียงเท่านี้นะครับอุ้ยจะ
ให้อภัยดีครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตุย
ไม่ต้องเรียกรับคุณเอง
ในวันที่
นักเรียนดูนี่ นี่คือทุ่งนาเป็นไงสวยไหมล่ะทุ่งนา
อุ้ยสวยเลยครับทุ่งนานี่สวยมากว้าวน่าเล่นมาก
ไอ้ไอ้มาดูดิ <laughs> อันนี้เป็นแค่ของจำลองนะจ๊ะ
เออเออคุณครูครับคุณครูครับอ้าวคุณครูหายอ้าวคุณครูหายเฉยเลย
คุณ
อ๋อโอเคโอเคเออคุณครูครับทุ่งนานี้เอาไว้สำหรับทำประโยชน์อะไรได้บ้างอ่ะอ้าวคุณครูหายอีกแล้ว
เอ้ย เอาไว้ปลูก เอาไว้ปลูกข้าว เอาไว้ปลูกข้าวให้กับพวกเรากินรู้ไหมที่พวกเราได้ข้าวกินมาเพราะชาวนานั่นแหละชาวนาได้ปลูกข้าวให้พวกเรากิน
โอ้ยสุดยอดเลยดูโอ้สุดยอดเลยครับนึกว่าจำนำข้าวซะอีก
แต่ถ้าพวกเราก็อยากกินอยากกินข้าวเหลือได้กินข้าวให้หมดนะดื่มน้ำให้หมดแก้ว เอาล่ะเดี๋ยวนะวันนี้ผมจะรับบทเป็นครูสอน เอาล่ะนักเรียนวันนี้ครูจะสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะใครรู้บ้างว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรตอบมาได้
ไม่ผม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ออก
ขอโทษ ผมไม่รู้ ผมไม่ตอบว่าไอ้
เอาล่ะ
ปากี้วะ
เอาล่ะเด็กนักเรียน เอาล่ะเด็กนักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกันเศรษฐกิจพอเพียงมันคือโครงการของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระองค์จัดตั้งเพราะว่านั่นน่ะเหตุการณ์ต้มยำกุ้งใครรู้ใครรู้บ้างว่าเหตุการณ์ต้มยำกุ้งคืออะไร
อ๋อรู้ครับรู้ครับเป็นเป็นเหตุการณ์ที่น่าอร่อยมากๆเลยต้มยำกุ้งเนี่ย
ไม่รู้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 
ไม่ใช่หมายถึงวิกฤตนะ
เฮ้ยอย่าเล่นมุกดิ
หมายถึงวิกฤตเศรษฐกิจนะ
อ๋อผมรู้แล้วผมผมรู้แล้วผมรู้แล้วเป็นอ๋อผมรู้แล้วครับวิวิวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งเป็นวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจที่คนจะซื้อต้มยำกุ้งเยอะเป็นพิเศษ
นั่นแหละที่ ที่อะไรวิกฤตต้มยำกุ้งเป็นวิกฤตเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่เราเรียกกันว่าต้มยำกุ้งเพราะคนส่วนใหญ่นิยมซื้อมาม่ารสต้มยำกุ้ง
เฮ้ย
อะเกี่ยวอะไรอ่ะอ๋อ
ซึ่งมีราคาถูกถูก
อืม
เกี่ยวอะไรอ่ะครับ
กูครับกูครับผมก็อยากกินมาม่าต้มยำกุ้งอยู่ดีครับ
อันนี้กำลังอธิบายอยู่ ส่วนเศรษฐกิจพอเพียงนั้นจะมีสามห่วงสองเงื่อนไข สามห่วงแรกก็คือความประมาทเอ้ย ไปอีกแล้วแม่รับบาปอีกแล้ว
เอ๊ะ
ไอ้เบอร์หนึ่งเนี่ย ไอ้เบอร์หนึ่ง
ไม่รู้ แม่
โอ้ย
แม่คือสิง
เอาล่ะถ่ายต่อถ่ายต่อ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันมีสามห่วงนะคือความพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี พอประมาณ นักเรียนลองยกตัวอย่างความพอประมาณ มาคนละหนึ่งข้อ
โอ้โอเคครับ หนึ่งคือหนึ่งคือห้ามใช้เงินฟุ่มเฟือย
เอาตอบไปได้ เก่งบ้างเก่งบ้านนักเรียน เอาใครยังรู้อีกบ้าง เฮ้ยไอ้ คัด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  ไปหนึ่งเบอร์หนึ่งไปกินบัก
เอา เดี๋ยวก่อนนะ ทุกพอพี่คุณเนาะ
อยู่ดีๆก็เดินออกนอกห้องเรียน
เดี๋ยวนะผมเป็นคนพ่อต่อไปใช่ไหม
อ่า ต่อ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  มาต่อมาต่อ ความมีเหตุผลนักเรียนลองยกตัวอย่างมาลองหนึ่งหัวข้อ ใครทำได้คุยเกรดสี่
ผมครับ
อ่ะตอบมาได้ว่า
มีเหตุผลในการใช้เงิน
อืมเก่งมากนักเรียนแล้ว ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีคืออะไร ลองยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งหัวข้อ
จริงจริง
เอ่อ ไม่มีอะไรครับ ผมปวดฉี่ครับ เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ
อ่ะ
โอเคครับ
การเรียนเอาล่ะเดี๋ยวก่อนเอ้ยอยากความมีภูมิคุ้มกันที่ดีหมายความว่านั่นน่ะ คือต้องเตรียมการสำรองไว้ในอนาคตเช่นออมเงินอะไรอย่างเงี้ยแหละ นอกจากนั้นจะต้องควบคู่กับคุณธรรม คือนั่นน่ะความรู้และคุณธรรมนะโอเค ความรู้คือควรรู้ว่า สมมติว่าถ้าได้ข่าวว่ากล้วยมีสารพิษคนไม่กล้ากินกล้วย จะสามารถเอาอะไรอย่างอื่นมาได้ไหม จะเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันฝรั่งอะไรเรียกอะไรได้หรือเปล่า ส่วนคุณธรรมก็ต้องไม่ผิดหลักศีลห้า ไม่ผิดหลักศีลห้าและศีลธรรมอันดี ส่วนอะไรนักเรียนวันนี้จะมาเรียนอีกหัวข้อนึงคือเกษตรทฤษฎีใหม่เอ้ยไอ้ไอ้โฟน
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ไม่
ครูครับขออนุญาตขึ้นห้องครับอ้าวเฮ้ยครูขอบินไปไหนอ่ะ
อ่ะ เอา อ่ะเอาไปเรียนเรียนเอาล่ะ
ไม่หายตัว
เดี๋ยวหัว เดี๋ยวหัวข้อต่อไปจะเราจะมาเรียนเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ เดี๋ยวครูมาเดี๋ยวครูมาไม่เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะใช้
ครับ ครูครับ
ปืนยิง
เย้
เอาล่ะนักเรียน
ครูมาแล้ว
เย่เย่พวกเราเล่นพวกเราเล่นเย่
ตอนนี้ผมอีกกันไปแต่มันเดินเดียวเนี่ย โอ้ย ไก่มันดื้อดี
เย่เย่คุณครูคุณครูเชิญผมคุณครูไปว้า
สีสี
อ่าฮะ
ว้า
เอาล่ะ มาเรียนมาเรียน อะไรมาดูตัวอย่าง มาดูตัวอย่างการอยู่ดีๆดูตามหมดตัวอย่างแล้ว
เอาดูคุณไม่ได้เลย
เอานักเรียนมาดิเอ้ยนักเรียนมาดิ
โอเคเดี๋ยวพาทุกคนตรวจสวนน้ำก่อน
มาดินักเรียน นี่คือบ่ออะไร
อ๋อบ่อปลา
อะไรนักเรียนมาดูดิ นี่คือทุ่งนาเป็นไงสวยไหมล่ะ ทุ่งนา
อุ้ยสวยเลยครับทุ่งนานี่สวยมากว้าวน่าเล่นมาก
ไอ้ไอ้มาดูดิ <laughs> อะไรเดี๋ยวแค่ของจำลองนะจ๊ะ
เออเออคุณครูครับคุณครูครับอ้าวคุณครูหายอ้าวคุณครูหายเฉยเลย
คุณนี่
อ๋อโอเคโอเคเออคุณครูครับทุ่งนานี้เอาไว้สำหรับทำประโยชน์อะไรได้บ้างอ่ะอ้าวคุณครูหายอีกแล้ว
เอ้ย เอาไว้ปลูก เอาไว้ปลูกข้าว เอาไว้ปลูกข้าวให้กับพวกเรากินรู้ไหมที่พวกเราได้ข้าวกินมาเพราะชาวนานั่นแหละชาวนาได้ปลูกข้าวให้พวกเรากิน
โอ้ยสุดยอดเลยดู โอ้สุดยอดเลยครับนึกว่าจำนำข้าวซะอีก
แต่ถ้าพวกเราก็อยากกินอยากกินข้าวเหลือได้กินข้าวให้หมดจานดื่มน้ำให้หมดแก้ว
โอเคครับโอเคครับผมจะนำความรู้นี้ไปใช้ให้ได้เลยครับว้าว
เข้าใจไหม ไอ้ไอ้มันดึงอะไรตรงนี้อีกเอ้ย มาดิ ไอ้โง่
คุณครูครับคุณครูครับ
อย่ามา
คุณครูครับครู
เนี่ยครับ
คุณครูครับทำคุณครูครับเดี๋ยวคุณครูแป๊บนึงคุณครู
เดี๋ยวบินเอง
ครู
ช่วยด้วย
ครูผมอยากรู้ครู ครูครับทำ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 ไมบ้านพักต้องมีแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว่า อ๋อป้ายภาษีเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อย ส่วนใหญ่จะต้องไม่ใหญ่โตสักเท่าไหร่นี่แหละถึงจะเรียกว่าความพอเพียง
ว้าว
คือ บ้านขนาดนี้ก็เพียงพอแล้ว
คุณครูเดี๋ยวก่อนคุณครู เอ้าคุณครู
เนาะ อ้าวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวครูบินให้ครูบินเดี๋ยวครูบินให้ เอ้ย ช่วยด้วย อ่ะนี่คือบ้านพักบ้านพักนี้เบียดตราส่วนสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบ้านมันจะไม่ใหญ่โตมากเท่าไหร่ ในบ้านพักนี้สามารถบริหารในการเลี้ยงไก่
เออคุณครูครับคุณครูครับคุณครูครับทำทำคุณครูครับทำทำไมทำไมในทีวีถึงเป็นอย่างนี้อะครับ
โอ้ย อ๋ออาจจะว่าบินหนีมาลงเรือผีแล้วเอ้ยยาก อะไรนี่คือฟักทอง
เอ้ย
ต่อ
เย็น
อันนี้คืออะไรอะครับอีกอันนึงเนี่ยทำไมทำไมมันเป็นเส้นยาวๆขนาดนี้อันนี้สาหร่ายใช่ไหมครับ
อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ <laughs> เอ้ยยานี่คือไร่ข้าวโพดครับ ไร่ข้าวโพดนี้เอาไว้ให้กับพวกเราได้กิน เด็กๆรู้ไหมว่ากว่าจะได้ของขึ้นมาได้
มันไม่เหมือนข้าวโพดอะมันเหมือนอ้อยมากกว่า
ใช่
อะไร
เหมือนอ้อย
โรงเรียนกับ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 โรงเรียน
มันเหมือนอ้อยมากกว่าครับ
เหมือนหมอปลาว่า นักเรียนเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับ
ไม่สนุกเลยเอาเอาสนุกครับสนุกครับ
เออคุณครูครับ คุณครูครับคุณครูครับเป็นคนโดดเรือครับเป็นคนนักเรียนคนเดียวเรือครับ
ยังไง
โดดเรียน
โอ้ยอันนั้น
โดดเรียนอะไรเขามีปัญหาทางธุรกิจเลยขอกลับบ้านก่อน
พูดแบบนั้น อย่าพูดอย่าพูดครูมีอะไรจะให้บอกอะไรเด็กๆเด็กๆรู้หรือเปล่าว่ากว่าจะได้ของนั้นขึ้นมาเพราะอะไร
ครับ
กว่าจะได้ข้าวได้ผักกิน
เพราะชาวนา
กว่าจะได้ไก่ได้เป็ดกิน
เพราะชาวนา
เก่งมากแต่ละพวกแก จะได้พวกเธอนะ
ครับครูครับผมไปเข้าน้ำครับ
อ้าว
เอาครับ
เข้าห้องน้ำอีกแล้วเหรอโอ้โห
จากนั้นพวกเธอต้องกินข้าวให้หมดจานดื่มน้ำให้หมดแก้วแล้วรู้ถึงถึงอาหารอาหารกว่าจะได้มาแล้วชาวน่ะลำบากมาก เอ้
โอเคโอเคครับโอเคครับคุณครูครับคุณคุณคุณครูครับเอาคุณครูกูหายไปแล้ว
ยใครมันดึงตรงนี้ อะไร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เออทำฉากทำความเคารพก่อนทำฉากทำความเคารพก่อน
เออคุณครูครับคุณครูครับสักครู่ครับคุณครูครับเดี๋ยวผมอยากจะถามอีกนิดนึงครับ
อ้าวว่ามาครับนักเรียน
คุณครูครับ ถ้าต้องต้อง เอ่อต้องต้องต้องกินข้าววันละวันละหนึ่งแก้วแล้วก็น้ำวันละแปดทัพพีใช่ไหมครับ
เกินไป
โอเคครับโอเคครับเอองั้นโอเคครับ
สำหรับ อะไร
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพอ้าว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 
อะไรนักเรียน ไอ้ยอย่ามานั่นนี่
อ้าว
ไอ้โห บ้าหมดแล้ว
สวัสดีครับคุณครู